ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก jspro แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ Isuzu MU-X นะคะ รถคันนี้ได้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ยางลดเสียงแบบสอดและฟิล์มกรองแสงเซรามิก Coolife ค่ะ กัน UV ได้ถึง 99% IR 83 ถึง 88 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ นี่นะคะยางลดเสียงแบบสอดก็จะสอดเข้าไปที่ขอบประตูแบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายกันค่ะ เราสามารถสั่งเปิดปิดจากสวิตช์หน้าคนขับได้นะคะ กดลงไป และเมื่อเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้านะคะ ก็จะมีไฟสีส้มขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ โอเค นี่นะคะ เรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราให้สังเกตนะคะว่าประตูเนี่ยจะปิดนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะว่าใช้ระบบกลอนดูดวนนะคะ และเรายังสามารถสั่งเปิดจากปุ่มรีโมทเดิมนะคะ แต่ว่าเราสั่งได้เฉพาะเปิดอย่างเดียวเฉพาะรุ่น Isuzu MU-X นะคะ นี่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ นี่ค่ะ สั่งได้ทั้งเตะปิดและเตะเปิดนะคะ หากใครสนใจสามารถดูรีวิวได้ที่เพจ JSPro หรือว่าเพจ P2M Auto Shop นะคะ เพจ P2M จะลงเฉพาะฝาท้ายอย่างเดียวเลยค่ะ ร้านเดียวกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบ